ที วี Pool Live
ช่วง Talk of the Town หากพูดถึงพระนางคู่จิ้นในวงการบันเทิงไทยก็เรียกได้ว่าเกิดกระแสคู่จิ้นคู่ใหม่ที่เหล่าแฟนคลับได้จับมาจิ้นกันให้ฟินมีทั้งคู่ชายหญิงและก็คู่ชายชายที่ขยันควงกันรับงานคู่ตอกย้ำกระแสความจิ้นให้ฟินอยู่ตลอดเวลา
จริงๆเรื่องคู่จิ้นเนี่ยว่ามันน่ารักดีตรงที่แบบมันได้เสียงโหวตจากคนดูว่าแบบเฮ้ยเขาดูแล้วเขาก็อินไปกับละครหรือว่ากันหนังแล้วก็ก็เอ้ยอยากจะให้แบบว่าจิ้นกันแสดงว่าเขาก็มีเสียงตอบรับที่ดีว่าถ้าเกิดในเรื่องต่อๆไป ถ้าเกิดว่าเขาเล่นคู่กันอะไรเงี้ยคนก็อาจจะแบบว่าเอออยากดู
ก็ดีนะคะมีอะไรให้แฟนคลับจิ้นก็แบบกิ้วๆดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักดีมั้งคะ
ก็ดีนะ หนูก็เป็น หนูก็ชอบแบบจิ้นนะพี่ออมกับพี่ไม้อะไรอย่างเงี้ย ชอบไง ก็ดี น่ารักดี แฟนคลับก็เชียร์ แล้วก็ทั้งข้างในจอแล้วก็นอกจอเนาะ แล้วก็จิ้นจริงก็ดีนะ เรื่องต่อๆไปเขาอาจจะได้เล่นคู่กันแล้วก็เคมีดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย แฟนคลับก็ได้ลุ้นกันต่อไป
นอกจากเหล่าคู่จิ้นจะจิ้นกันในจอแล้วบางคู่ก็ดูเหมือนจะจิ้นกันนอกจอทำฟินยิ่งกว่าในจออีกค่ะเรียกได้ว่าแฟนคลับต่างฟินกันไม่หยุดไม่ว่าจะเป็นคู่ณเดชน์ญาญ่าหมากคิมที่ชอบโชว์ความหวานกันแบบไม่แคร์สื่อกันเลยทีเดียว
น่ารักทั้งคู่อ่ะทั้งณเดชน์ทั้งญาญ่าแต่ว่าไม่มีใครจะปฏิเสธได้ว่าเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุดแล้วแล้วให้เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้เพราะว่าพอคนลุ้นๆกันเยอะๆเขาก็แต่ว่าเขาก็กดดันเหมือนกันนะว่าแบบเอ๊ะจะต้องจิ้นกันขนาดไหนจะต้องแบบแสดงออกกันขนาดไหนปล่อยให้เขาได้ไปจูจีกันสองคนหรือว่าให้เขาได้ใช้เวลาเป็นคู่ที่เขามีความสุขกันเองบ้างก็ดี
เขาก็ดูน่ารักดีนะดูเป็นพี่น้องที่ดูห่วงใยกันอ่ะเขาดูมีอะไรที่เข้ากันอ่ะเรียกว่าน่าจะเป็นแบบคู่จิ้นที่แบบอันดับหนึ่งอ่ะเขาคงสนิทกันด้วยเพราะว่าละครก็เล่นด้วยกันถ่ายโฆษณาก็ถ่ายด้วยกันเขาสนิทกันนะครับก็เป็นปกติ
โอ้ยเขาน่ารักดีตอนช่วงหลังๆนี้ follow ไอ จี อยู่ปังว่าเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องที่เป็นกำลังใจให้กันและกันดีกว่าอย่าไปมองว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ให้มองถึงความรู้สึกดีๆที่คนสองคนมีให้กันดีกว่าแล้วถ้าเขาสองคนมีความสุขนั่นก็คือมันก็เป็นความสุขที่เราได้เห็นเขามีความสุขดีกว่า
จิ้นกันนอกจอจริงๆเป็นเรื่องของเขาอะครับบางทีทำงานด้วยกันมันก็เหมือนคนทำงานออฟฟิศเดียวกันอะลองคิดเดี๋ยวสมมติว่าคนที่ไม่ใช่ดาราอย่างเงี้ยนั่งโต๊ะอยู่ข้างๆกันก็รู้สึกมีความสัมพันธ์ที่ดีเจอกันตลอดก็เป็นไปได้ที่เราจะรักกันจริงๆก็เหมือนดาราแหละบางทีทำงานการที่อยู่ในจอมันคือการถ่ายละครร่วมกันเป็นหลายๆเดือนมันก็เป็นไปได้เป็นเรื่องปกติอะฮะ
ก็ดีก็ดีมันก็ดูน่ารักดีจิ้นในจอแฟนๆก็คงชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ดีนะน่ารักดีออกคือมันไม่มีอะไรผิดเลยที่แบบคนสวยกับคนหล่อมาทำงานด้วยกันแล้วจะ spark กันแล้วก็แบบผูกพันแล้วก็เกิดเป็นความรักน่ารักดีออกคิดว่า
คู่จิ้นก็เป็นคู่ที่เขาลุ้นอยากจะให้เป็นแฟนกันไม่ใช่คู่จริงนะคะ ในอดีตก็จะมีตั้งแต่มิตรเพชรลาสมบัติอรัญญา แล้วก็จากประวัติศาสตร์มาคู่จิ้นส่วนใหญ่ยากมากเลยที่จะกลายเป็นคู่จริงได้แม้กระทั่งคู่ของสันติสุขกับจินตลาก็ต้องแยกย้ายกันค่ะ
งานนี้ต้องมาคอยลุ้นคู่จิ้นคู่อื่นๆว่าจะมีคู่ไหนจิ้นกันนอกจอให้แฟนคลับได้ฟินกันอีกก็ต้องรอดูพระนางคู่ใหม่ที่อาจจะเป็นคู่จิ้นคู่ต่อไปนะเจ้าค่ะ
ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเหอะ ที วี Pool Live.